ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีกำลังจะไปซื้อรถที่สุพรรณไปกันต่อ
ต้อง
ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างที่ตลาดคลองลานไปกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงลานสักอุทัยธานีไปกันต่อ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาถึงแยกบ้านไร่แล้วไปกันต่อ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงหอนาฬิกาแล้ว หอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสไปกันต่อ ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีซื้อรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ไปกันต่อ ขณะนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงบ้านเขาน้ำอุ่นแล้วไปกันต่อ ขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึงสี่แยกคลองลานแล้วไปกันต่อ ขณะนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงบ้านแล้ว สรุปแล้วเวลาที่ใช้ในการเดินทางทั้งหมด หกชั่วโมงยี่สิบห้านาที พอแวะตลอดทางเลย มือสองพร้อมขายแล้วค่ะ